ลายนี้เดี๋ยวจะสาธิตการวางลายสามหยัก ก็คือเราได้สลับฟันปลาแล้วก็โครงสร้างคล้ายๆเดิม อันนี้เราก็เราจะทำวางลายหยักเราดูจากจุดนี้ถึงจุดนี้ ให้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 ไม้บรรทัดของเราตรงกับจุดบนจุดล่าง
เพราะชมกสีมหานครต่อด้วยข่าวในพระราชสำนัก ข่าวนอกลู่สีบันเทิง
ล่างคร่าว
แฟลชนิวส์และมาหาความลับของกิโมโนโฮชิในกลกิโมโนค่ะ
ๆก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็เฉียงขึ้น วิธีการทำหยัก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ครึ่งบน
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครึ่งบนเนี่ย เท่ากับครึ่งล่างพอลายออกมาเราจะได้สองชิ้น คร่าวๆเราก็ตีเฉียงขึ้นไป แต่จริงๆแล้วเราใช้แค่ตรงตรงบากหน่อยเดียว อันนี้เราเราเราทำให้ดูว่าที่มาที่ไปของมันมันมาจากอะไร นี่นะ อันนี้เวลาเวลาเราจะทำหยักก็คือ เราเน้นหยัก หยักของมันก็คือขึ้นมาอย่างนี้ เฉียงเราเฉียงแค่นี้ อืม เฉียงนิดหนึ่งประมาณครึ่งเซน อันนี้จะเน้นให้ดูว่าประมาณนี้ ครึ่งเซน ตัวลายจริงๆก็คือจากครึ่งเซนจากครึ่งเซนนี้ เห็นไหม อืมจากครึ่งเซนนี้ นี้เวลาเราเขียนเราเขียนลายเนี่ยเราก็ ลากมานี้ จะใช้บรรทัดตีก็ได้จะใช้บรรทัดตีก็ได้แต่นี้จะเขียนให้ดูอย่างบรรทัดเกะกะ แล้วจากจุดยอดนี่มาลงมา ล่างลงมา แล้วก็จากจุดยอดที่เราขีดไว้ตรงนี้เราก็ล่างเบียดลงมา นี่คือเส้นที่เราตีเป็นแกนกลาง แต่นี้เราจะเขียนยอด
ของ
อันที่ตัวนี้เขาเรียกหยักหรือบาก
มือได้ทุกสไตล์แต่งหน้า
ถามว่าไปไหนก็คือไปจุดยอดของตัวนี้
การอุดตันไม่ต้องล้างซ้ำ
นี่
สะอาดสดชื่นแฟน love เลย
มันจะสลับกันไปเรื่อยๆ เขาเรียกสามหยัก หยักหนึ่งหยักสองหยักสาม
กับหน้าอ้ำหน้าไหนแซ่บ
อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันตรงนี้ขึ้นไปทางนี้ทางนี้ก็ขึ้นไปหากัน ประมาณครึ่งเซน นี่นะประมาณครึ่งเซนหย่อนย่อนหน่อยก็ได้ แล้วก็จากจุดยอดมาก็ ดึงเส้นมา จากจุดยอดเราก็ดึงเส้นไป พอเราชำนาญแล้วเราไม่ต้องล่างแบบนี้ก็ได้เราแทงสดเอาได้เลย แต่ก็นานใช้เวลานานหน่อย จากจุดยอดมาแล้วก็เบียด เบียดมา จากนี้เราก็ไปจุดยอดนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเส้นแบ่งครึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ เส้นแบ่งครึ่งจะอยู่ตรงนี้แต่เรา
ทรีทเมนต์พิสูจน์ได้
ไอ้เส้นนี้มันจะเอียงไปตามเส้นนี้ จะขนานไป
จากน้ำมันดอกไม้หกชนิด
ไอ้ตัวตัวตัวบากจะขนานมา ขนานไปตามเส้นนี้เห็นไหม บาดตัวเนี้ย อันนี้เราก็จะได้แล้วฟันหยัก อันนี้คือสัดส่วนที่ ที่สวยงาม แล้วก็ได้มาตรฐาน พอเราแทงออกมาเราจะได้สองชิ้นเห็นไหมพอกลับอีกด้านหนึ่งมันก็จะเท่ากัน พอกลับด้านนี้มันก็จะเท่ากันมันก็จะเหมือนกันสองฝั่งตัวนี้จะเท่ากันพอดี เวลาเราซ้อนกัน เวลาเราแทงเสร็จแล้วเราซ้อนกันมันจะได้ลักษณะนี้พอดีเลย มันจะเข้าช่องพอดี ยอดมันจะเข้าช่องเข้าช่อง แล้วมันจะไม่เหลื่อมกัน เวลาเราซ้อนเราก็ดูเอา จะเอาสูงจะเอาต่ำ
ไว้เก้าสารสกัด
แต่เอาแค่ไหนก็แล้วแต่ความสวยงามแล้วแต่งานแล้วเราก็หาไม้กัดแทง แทงเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะยึดสองแผ่นนี้ติดกัน
ทำให้คุณชายเดือด
อันนี้สาธิตในการแทงหยุดหยุด
ของแก้วเถอะนะคะ
เอาอย่าง สาธิตในการแทงลายหยัก ลายหยักเราจะเอานี้ซ้อนก็ได้เพื่อความแข็งแรง หรือเราจะแทงแบบว่าสดๆก็ได้แต่มันจะกระพือ มันจะดิ้นไปดิ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็แทงแทงแบบนี้ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ขอให้มือนิ่งๆมือแบบว่าจับแน่นๆ เวลาแทงจับจับมีดก็จับลักษณะแบบเนี้ย แล้วเราก็จี้ไปจี้ไปที่ปลายยอดแล้วก็ค่อยๆกดลงไป แล้วก็แทง แทงลงมาตามเส้น ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็ตั้ง ตั้งมุมจากมุมนี้ใหม่ จะเกินมานิดหน่อยกินนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็แทง แรกๆเราก็แทงแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเราชำนาญสักหน่อยเราก็สามารถพลิกใบมีดขึ้นไปได้เลยขึ้นไปตามเส้นได้เลย แบบนี้นะ
เรียกฉันทำไมเสียงดังเรา